สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นแท่นชาร์จนะนะครับของ Milwaukee นะนะครับ เป็นของ สิบสอง โวลต์นะ เป็น เอ็ม สิบสอง นะครับ ซีรีส์จะเป็น ซี สิบสอง C เนาะ นะครับ ก็อันนี้ก็สั่งที่ศูนย์มานะครับ จะมีรับประกันให้ สอง ปีนะครับ นี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของ ตัวกล่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนาะนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันข้างในนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาจริงๆจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันข้างในนะครับว่า รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนาะนะครับ พอเราแกะออกมานะครับ เราจะเจอเป็นอะแดปเตอร์ก่อนนะอะแดปเตอร์ตัวนี้เอาไว้ใช้กับประเทศที่เป็นปลั๊กแบบนี้เนาะผมก็เรียกไม่ถูกนะ มันจะเป็นปลั๊กเป็นแบนแบบนี้นะครับ คือสามารถเอาไปต่อ ได้หลายที่เนาะนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ คู่มือนะครับ นี่อันนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือของเขาก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ครับในส่วนของคู่มือนะครับ ก็จะระบุไว้นะครับ ว่าถ้าไฟแต่ละดวงนะ สถานะการทำงานเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีตัวเตือนความร้อนนะครับ นี่นะนะครับ เนี่ยถ้าความร้อนสูงนะครับ เนี่ยไฟก็จะติดขึ้นมานะกระพริบกระพริบนะครับ นี่ ถ้าความร้อนยิ่งเยอะขึ้นมาอีกนะนะครับ ก็จะติดค้างเลยนะครับ ผมนี่อย่างนี้ถ้าแบตเต็มนะครับ ก็ไฟชาร์จก็จะ ติดค้างนะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่มีปัญหานะนะครับ หรือว่าเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ต่างๆ ภายในตัวแบตก็จะติดกระพริบสองดวงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าชาร์จก็คือปกติเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาลองเสียบใช้งานจริงให้ดูนะครับ ครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สิบสองโวลต์นะครับ ชาร์จเร็วอยู่ที่ สาม แอมป์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟนะครับ บอกสองสถานะนะ เขาก็จะมีบอกนะ ถ้าขึ้นสีแดงนะครับเนี่ยก็คือกำลังชาร์จอยู่ ถ้าเต็มก็จะไฟค้างนะ ถ้าสองดวงติดพร้อมกันกระพริบก็คือแบตมีปัญหานะครับ ถ้าดวงแดงติดค้างก็คือความร้อนเยอะนะครับ นี่จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นด้านหลังครับ ก็จะบอกหมดนะครับนี่สิบสองโวลต์สามแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดผมเอาแบตสามแอมป์มาชาร์จเนี่ยนะครับ จะใช้เวลาชาร์จประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ คิดง่ายๆนะ ถ้าใช้แบต หนึ่งจุดห้า แอมป์เนี่ย ก็ชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าใช้แบตสี่แอมป์แบบนี้ ก็จะชาร์จประมาณชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ หรือว่าชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็จะมีรูข้างหลังเนี่ยเอาไว้เกี่ยวกับผนังได้นะนะครับ เนี่ย เอาไว้คล้องกับผนังได้นะครับ สายไฟที่ให้มานะครับ เป็นแบบกลมแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเสียบชาร์จกันดูนะครับผม ผมก็จะเสียบปลั๊กนะเอาปลั๊กไปเสียบนะครับ นี่ครับเสียบเสร็จปุ๊บนะครับตอนนี้นะเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับ ยังไม่มีไฟอะไรขึ้นนะครับผมนะผมก็จะแบตเตอรี่นะเข้าไปเสียบนะครับ ปุ๊บนะครับพอเสียบปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะขึ้นไฟสีแดงแบบนี้นะครับตอนนี้ขึ้นไฟสีแดงอยู่เห็นไหม นะครับซึ่งตอนนี้นะครับขึ้นไฟสีแดงนั่นหมายความว่าตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับผมนะครับแล้วก็ในเรื่องของความร้อนนะครับถ้ามันกระพริบนะคือมันเริ่มมีอุณหภูมินะครับแต่ถ้ามันค้างเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็คืออาจจะต้องดึงแบตออกนะครับเพราะว่าเครื่องเขาจะหยุดชาร์จนะแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสองดวงพร้อมกันกระพริบนะอันนี้คือแบตเตอรี่เสียนะครับก็จะมีสามสถานะนี้เท่านั้นนะก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับนี่นะครับแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นรูเอาไว้ระบายความร้อนด้วยนะครับนี่นะครับแล้วเวลาเราต้องการถอดเราก็ดึงได้เลยนะครับแค่นี้นะครับเป็นอันเสร็จเนาะนะครับ
ครับอันนี้ผมเอามาชาร์จแล้วนะแล้วก็อันนี้เป็นสถานะตอนเต็มนะครับให้ดูของจริงเลยนะครับว่าเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับผมนะครับนี่จะมีไฟขึ้นแบบนี้เลยอันนี้ก็คือเต็มแล้วนะครับ แล้วตัวเครื่องก็ค่อนข้างที่จะอุ่นนะอุ่นมากแต่ไม่ร้อนนะครับนี่นะครับ
ครับเราจะเห็นได้ว่าวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับนี่นะครับชาร์จแล้วนะถ้ามันขึ้นดวงเดียวอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับแล้วก็มีระบบระบายความร้อนอะไรที่เขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับก็อันนี้ผมเป็นแบตสี่แอมป์นะก็ต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงยี่สิบหรือชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะครับผมนะครับก็ ลองดูนะอันนี้ก็ซื้อมาใช้เองแหละนะครับก็เลยมารีวิววิธีการใช้งานให้ชมแล้วก็รายละเอียดต่างๆให้ชมนะครับเป็นข้อมูลเนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังสนใจที่ชาร์จรุ่นนี้อยู่แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงใช้งานยังไงเผื่อหลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับจะได้ประโยชน์ไปบ้างไม่มากก็น้อยเนาะนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ